รู้หรือไม่ กินยาหยุดถ่ายเวลาท้องเสีย
เสี่ยงเชื้อโรคค้างในลำไส้
อันตรายถึงชีวิต
อันตรายถึงชีวิต
โอ้ย เดี๋ยวมานะ
เปิดตู้ยา ตอนกินยาหยุดถ่ายเสี่ยงเชื้อโรคค้างในลำไส้อันตรายต่อชีวิต
พี่ พี่ ยังไม่ออกจากห้องน้ำอีกเหรอคะ ลูกต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะ
พ่อท้องเสียนั่งนานไปหน่อย ถ่ายไม่หยุดเลย ส้มตำปูปลาร้าเล่นพ่อแล้วแน่ๆ
อย่างนี้ก็ต้องยาหยุดถ่ายชนิดเม็ด รับประทานเมื่อมีอาการถ่ายมากถ่ายเหลวถ่ายไม่หยุด ยาหยุดถ่าย
ท้องเสียอยากหายไวๆ เดินไปเปิดตู้ยา หยิบยาหยุดถ่ายออกมา ใครมีพฤติกรรมแบบนี้ไม่เอานะคะ
ยาหยุดถ่ายเนี่ยช่วยให้หยุดถ่ายได้จริงนะครับ แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธี วันนี้เรามีวิธีการใช้ยาหยุดถ่ายที่ถูกต้องมาเล่าให้ฟังกันครับ ยาหยุดถ่ายเนี่ยนะครับ คือยาที่เวลาเราใช้แล้วเนี่ยมันไปมีฤทธิ์ทำให้ลำไส้ใหญ่ของเราหยุดการเคลื่อนไหวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจึงสามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นยาหยุดถ่ายนะครับ กลุ่มแรกเลยก็คือเป็นยาเม็ดชนิดรับประทานใช้ในการรักษาอาการท้องเสีย ซึ่งอันนี้จะมีฤทธิ์ทำให้ลำไส้เนี่ยไม่เคลื่อนไหวได้จริงๆ กับกลุ่มที่สองครับ คือยากลุ่มที่มีฤทธิ์ในการบรรเทาอาการปวดท้อง แต่ยากลุ่มนี้เนี่ยวัตถุประสงค์การใช้จริงๆแล้วเนี่ยคือเพื่อบรรเทาอาการปวดท้องจากสาเหตุใดๆก็แล้วแต่ แต่ด้วยการที่ยาเนี่ยมีผลทำให้ลำไส้หยุดเคลื่อนไหวเหมือนกัน ก็เลยมีการนำมาใช้เป็นลักษณะของยาหยุดถ่ายเช่นเดียวกันครับ
ในกลุ่มที่เป็นยาหยุดถ่ายที่จะทำให้ลำไส้เนี่ยไม่เคลื่อนไหวเลย หรือว่ามีการเคลื่อนไหวน้อยที่สุด อันนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังมากๆเลยค่ะ สาเหตุเพราะว่าเราคิดง่ายๆเนาะ มันเป็นเชื้อโรคใช่ไหมคะ หรือสารพิษอะไรก็ตามที่มันอยู่ในลำไส้เรา ทางที่ดีที่สุดค่ะ เราอยากจะปล่อยให้มันออกไปจากร่างกาย แต่คราวเนี้ยพอเราไปหยุดลำไส้ไม่ให้มันเคลื่อนไหว ไอสารพิษกับพวกเชื้อโรคต่างๆ มันก็ไม่เคลื่อนไหวตามเราไงคะอาจารย์บอล มันก็เลยทำให้กลับกลายเป็นว่าอยู่ในร่างกายเรานานขึ้นค่ะ
แปลว่าเชื้อโรคพวกนี้เนี่ยถ้าอยู่ในลำไส้และอยู่นานๆมันสามารถจะมุดจากลำไส้เข้าไปในเลือดของเราได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ
โอ้น่ากลัวนะครับ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เรื่องของท้องเสียทำไมต้องกินเกลือแร่เนาะ อุจจาระที่ถ่ายออกไปอะค่ะ สิ่งที่สูญเสียไปกับอุจจาระก็คือน้ำ น้ำตาล แล้วก็พวกเราเรียกเขาว่าเป็นเกลือแร่หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ สิ่งที่เสียไปเราก็แค่ต้องการให้มันกลับคืนมา ดังนั้นแล้วอะไอ้ส่วนที่มันเสียไปทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นองค์ประกอบสำคัญที่อยู่ในน้ำเกลือแร่
ทีนี้เราจะรู้ได้ไงครับอาจารย์แพรว่าเกลือแร่หรือผงเกลือแร่ที่เรามีในตู้ยาหรือว่าเวลาเราจะเดินไปซื้อเนี่ยอันไหน เหมาะสำหรับการรักษาอาการท้องเสียบ้าง
ค่ะ มีทริคให้ดูง่ายๆแล้วกันนะคะ คืออยากจะให้ฝากอ่านตรงข้างๆซองนิดนึงค่ะ เขาจะมีระบุเรื่องของวิธีใช้
อืม
หรือว่าในลักษณะให้ใช้ในกรณีไหน
ครับ
มันจะมี keyword อันนึงค่ะ คือถ้ามันมีคำว่าท้องเสีย
อือฮึ
อันแบบนี้ค่ะ แสดงว่าอันเนี้ยเป็นน้ำเกลือแร่แล้วอีกอันที่สองค่ะ
อืม ครับ
คืออยากจะให้ดูทะเบียนยา
ทะเบียนยา
ทะเบียนยาใช่ ทะเบียนยาคือเลขอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่มีคำว่า อย
ด้วยความที่ผงเกลือแร่เนี่ยครับที่เราใช้ในการรักษาอาการท้องเสียเนี่ยเราขึ้นทะเบียนเป็นยาอันตรายเวลาที่ท่านผู้ชมไปเดินซื้อเนี่ยท่านจะไม่เห็นอย.อย.เนี่ยเป็นการขึ้นทะเบียนสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารแปลว่าไม่ได้ใช้เพื่อรักษาโรคนะครับสรุปแล้วครับ การรักษาอาการท้องเสียนะครับเบื้องต้นเลยที่บ้านของทุกท่านนะครับเปิดตู้ยามาสิ่งแรกที่ทุกคนต้องหาให้เจอคือเกลือแร่อย่าลืมนะครับเกลือแร่ต้องเป็นเกลือแร่ที่เป็นยาเท่านั้นนะครับไม่ใช่เกลือแร่ที่เป็นอาหารอันที่สองครับที่สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันก็คือผงถ่านนะครับอันนี้จะเหมาะมากสำหรับกรณีที่มีอาการถ่ายเป็นน้ำ จุดๆเลยครับจุดๆเลยนะครับแต่อย่าลืมต้องไม่มีไข้ต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงของสีหรือกลิ่นของอุจจาระอันดับแรกเลยครับเวลารับประทานผงถ่านจะต้องเว้นระยะเวลาครับจากยาที่รับประทานอยู่อาจจะเป็นก่อนรับประทานยาถ้าเป็นก่อนรับประทานยาให้รับประทานผงถ่านเนี่ยก่อนกินยาตัวอื่นสองชั่วโมงแต่ถ้าเกิดท่านรับประทานยาตัวอื่นไปแล้วแล้วจำเป็นต้องรับประทานผงถ่านตามเราแนะนำให้รอหน่อยเป็นสี่ชั่วโมงอันนี้จะทำให้เกิดความปลอดภัยของการใช้ผงถ่านมากขึ้น
ยาหยุดถ่ายนะคะ อยากจะเก็บไว้ในกรณีที่ไม่ไหวแล้วจำเป็นจริงๆค่ะอาจารย์บอลอาจารย์บอล
เช่นเดี๋ยวต้องออกไปแล้วเนี่ยอ่า
ใช่ เคยมีเหตุการณ์ไหมที่เดี๋ยวเราจะต้องขับรถไปอีกที่นึงที่มันแบบจะต้องไปแล้วทำอะไรไม่ได้
ครับ อือฮึ
เราจะยอมค่ะ ยอมแค่นั้นนิดเดียวนะคะอาจารย์บอล
แปลว่าเราสามารถใช้ยาหยุดถ่ายในกรณีฉุกเฉินได้แต่สุดท้ายก็ต้องไปหาสาเหตุแล้วก็ต้องไปรักษาโดยตามอาการด้วยใช้ผงเกลือแร่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
หรือผงถ่านอีกทีหนึ่งอยู่ดี
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่ามีกลุ่มผู้ป่วยบางประเภทค่ะอาจารย์ที่ไม่อยากเลยแบบยังไงก็ตามไม่ว่าจะฉุกเฉินแค่ไหนก็ไม่อยากเลยค่ะ
นะครับ ครับ มีด้วยหรอ
เช่นกรณีที่เขากินพวกยากดภูมิคุ้มกันมาก่อนค่ะคือถ้าเขามีเชื้อโรคเข้าไปอยู่ในร่างกายเขาแม้เพียงนิดเดียวอะค่ะ
อืมครับ
เขาไม่มีภูมิคุ้มกันต่อสู้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแม้กินยาหยุดถ่ายนิดเดียวให้เชื้อโรคอยู่ต่ออีกแค่ชั่วโมงเดียวก็ไม่ได้ใช่
มันก็จะโตขึ้นได้
คือไม่ได้ หนึ่งชั่วโมงก็สำคัญสำหรับกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ค่ะ
ครับ นอกจากกลุ่มนี้นะครับยังมีกลุ่มผู้ป่วยเด็กนะครับเด็กเล็กๆนะครับหรือกลุ่มผู้สูงอายุที่สูงอายุมากๆอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อาจจะมียาร่วมถ้ากินยาอยู่เยอะๆนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ยาประเภทยาหยุดถ่ายด้วยเช่นกัน เราเข้าใจวิธีการใช้ยาหยุดถ่ายที่ถูกวิธีแล้วนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ยาแบบผิดๆ
ก่อน
เปิดตู้ยา
เปิดตู้ยา
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน